วัสดีนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประเทศจีนนะครับ แต่ว่าวันที่พูดอยู่เนี่ยเป็นวันที่กำลังจะเดินทางกลับนะฮะ ก็วันนี้เป็นวันจันทร์นะ เวลาประมาณตีห้าครึ่งแล้ว เดี๋ยวก็ต้องเตรียมเก็บของที่จะเดินทางกลับประเทศไทยนะครับ คือทริปนี้เนี่ยไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรไว้เท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าก็จะมาสรุปเผื่อที่จะแบบว่าเอาลงคลิปเล่าให้เพื่อนๆฟังได้นะครับ คือเดินทางมาที่จีนตั้งแต่วันศุกร์นะครับ มาที่เซินเจิ้นนะฮะที่พักแล้วก็บริเวณที่ทำการแข่งขันเนี่ยมันจะอยู่ที่กวงหมิงเหมือนอ่าเป็นเมือง ลักษณะเมืองเนี่ยผมอาจจะอธิบายไม่ค่อยถูกนะ แต่ว่าเหมือนกับแบบมันจะมีแบบเขาเรียกว่าไงดี พวกพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ มีมหาลัยเยอะๆอะไรเงี้ยนะครับ ก็เมืองน่าอยู่ดีครับ แต่ปัญหาสำหรับตัวผมนะ คืออากาศหนาว คืออย่างหนึ่งที่ไม่ค่อยได้ถ่ายโดยเฉพาะตอนปั่นเนี่ยคือเรื่องอากาศหนาวนี่แหละ หนาวประมาณไหนก็ สิบห้าถึงสิบหก องศา อ่าอันนั้นคืออุ่นสุดแล้วนะ แล้วก็ส่วนใหญ่อย่างปั่นตอนเช้าอะไรเงี้ยมันก็จะแบบอยู่ที่ เก้าถึงสิบ องศา คือที่เมืองเนี้ยมันมันดูทันสมัยดูแบบเจริญครับ แต่ว่าเออมันเหมือนกับแบบว่ายังไม่ค่อยมี พวกเป็น ร้านรวงอะไรเท่าไหร่ มันจะเป็นตึกซะมากกว่าแบบสำนักงานโรงแรม หรือว่าเป็นโรงเรียนแล้วก็มหาวิทยาลัยอะไรเงี้ย มันก็จะไม่ได้มีแบบเป็นที่เที่ยวอะไรมากก็ เดินหาอะไรกินเดินสำรวจก็แถวๆโรงแรมนะครับเอ่อพูดถึงงานแข่งเนี่ย อันนี้งานแข่งเนี่ยก็คือจะแบบเป็น Tour of เซินเจิ้นนะครับเอ่อผมอะเอาจริงๆก็ไม่ค่อยรู้รายละเอียดมากนะ แต่ว่าเหมือนกับแบบเป็นงานของเอ่อของเมืองแล้วก็ จักรยานแบรนด์ เอ็กซ์ ดี เอส นะครับ เอ็กซ์ ดี เอส เนี่ยก็เป็นแบรนด์จักรยานของจีนนะ ในบ้านเราเนี่ยก็เคยมีเห็นคนปั่นอยู่บ้างนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าตัวแทนขายอะไรยังไง คือใครนำเข้านะ แล้วก็ที่เคยเห็นเนี่ยเอาจริงๆมันก็จะเป็นแบรนด์ที่แบบเหมือนเป็นจักรยานราคาเริ่มต้นเนี่ย แต่ว่าตอนนี้เหมือนอันนี้อาจจะเป็นการคาดเดา คือ เอ็กซ์ ดี เอส เขาก็คงพยายามที่จะพัฒนาหรือว่าอัพแบรนด์ตัวเองขึ้นมา คืออย่างหนึ่งเลยที่ชัดเจนเนี่ยเขาก็มาสปอนเซอร์ให้ทีม Pro Tour นะฮะ คือเป็นทีมโปรระดับ World Tour แหละ ก็คืออัสตานาคาซัคสถานนะครับ คือวันศุกร์ที่ผมมาเนี่ยผมก็เจอทีมอัสตานาที่เป็นตัวแทนมาบางคนก็ที่ผมรู้จักที่มีชื่อเสียงเลยก็คืออัลเบโต เบดิออลนะครับ คืออันเนี้ยผมก็ตาม ไอ จี เขาอยู่ คือเขาย้ายมาจากทีมเอ่อ อี เอฟ Education นะครับ ก็ปีนี้เนี่ยมาอยู่กับอัสตานาแล้วก็เป็นแชมป์อิตาลีคนล่าสุดด้วย แล้วก็เจอ เป็นอดีตโปร ถ้าคนที่อาจจะยังไม่รู้จัก คือเขาเนี่ยเป็น lead out ก็คือเก่งในทางด้าน sprint นะ แล้วก็มาร์คคาเวนดิชเขาก็อยากให้มาร์คเรนชอว์เนี่ยที่ตอนนี้ก็มาเป็นโค้ชของอัสตานาให้มาช่วยดูฝึก lead out ขบวน lead out ให้คาเวนดิชอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็มาที่ประเทศจีนด้วย ก็คือที่มาที่เจอเนี่ยเขามาร่วมเหมือนเปิดตัวว่าเอ่อ เอ็กซ์ ดี เอส ก็จะสปอนเซอร์ให้ทีมอัสตานานะอะไรเงี้ย โดยที่จักรยานรุ่นที่เขาจะสปอนให้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น X-Lab ประมาณว่าถ้าถ้าเห็น X-Lab เนี่ยมันก็จะเป็นแบบตัวเป็น top tier ของแบรนด์ เอ็กซ์ ดี เอส เห็นแล้วก็เออดูสวยดี นะครับนะแต่ก็ไม่ไม่ได้หยิบกล้องไม่ได้หยิบโทรศัพท์มาถ่ายไว้ตอนแรกคิดว่าเจออัสตาน่าแล้วเฮ้ยเขาจะมาปั่นในงานแข่งนี้เหรอวะคือตอนแรกเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นครับคือแบบมันก็คงแปลกๆอะว่าถ้าเขาจะมาร่วมแข่งเนี่ยนะแต่สุดท้ายคือเออเขาก็มาแค่งานเปิดตัวจักรยานเฉยๆก็ไม่ได้ลงทำการแข่งขันนะครับงานแข่งเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นพวกทีมที่เป็นระดับ Continental นะครับก็จะเป็นผมไม่แน่ใจแต่ที่สังเกตเท่าที่สังเกตอ่ะคือเสื้อทีมของทีมที่มาแข่งอ่ะคือเขาก็จะสกรีนเลยว่าเป็นแบบอ่า ยู ซี ไอ Continental Team ก็ based on เขาคงจะอยู่ในประเทศจีนหรือว่าก็จะมีทีมที่มาจากอ่ามองโกเลียก็มีนะฮะแบบคาซัคสถานเองหรือว่าจะเป็นอ่ารัสเซียยูเครนอะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบมีทั้งมาจากฝั่งยุโรปนั่นด้วยแล้วก็ฝั่งเอเชียก็จะเป็นจีนเป็นมองโกมีไต้หวันสิงคโปร์อะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นทีมที่เป็นระดับ Continental นะครับคือแน่นอนว่าการแข่งแบบนี้มันยากอยู่แล้วจริงๆแล้วเนี่ยที่เห็นในใบ ที่เชิญไปร่วมแข่งนะครับคือระยะทางเนี่ยมันหนึ่งร้อยสามสิบสองโลประมาณนั้นนะแต่ว่าวันที่แข่งเนี่ยเขาก็ตัดรอบวนนะครับสิบ สิบกว่ารอบสิบสามรอบมั้งแต่ว่าสุดท้ายเขาก็ตัดเหลือสิบรอบมันก็จะประมาณหนึ่งร้อยโลอ่ะแน่นอนคือเอ่อแข่งในเมืองมันก็จะแบบทำความเร็วได้มากพอสมควรนะครับคือถนนประเทศจีนเนี่ยมันถนนดีนะครับถนนกว้างแล้วก็ปิดถนน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีรถเข้ามาเลยยกเว้นรถเจ้าหน้าที่ที่ปั่นตามเอ่อที่ขับรถตามหลังหรือว่ามอเตอร์ไซค์ตามหลัง นะครับปิดถนน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปิดแบบตั้งแต่เช้ายันถึงเที่ยงอะนะฮะความเร็วเร็วมากคือเอาจริงๆคือปัญหาผมเลยเนี่ย ตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มลองปั่นเมื่อวันเสาร์แล้วปั่นสำรวจเส้นทางเล่นๆกันอะไรอย่างงี้คือเรื่องความหนาวครับคืออากาศมันเย็นมากคือที่เนี้ยฝุ่นไม่มีนะอากาศดีเออแต่ว่ามันเย็นจนแบบหายใจเข้าไปแล้วมันหายใจไม่ออกเหมือนจมูกตันแต่มันไม่ตันซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นอาการจมูกชามากกว่าพอจมูกชาปุ๊บนานๆปุ๊บเริ่มปวดหัว ไม่รู้เหมือนกันว่าอากาศเย็นที่เราพยายามสูดหายใจเข้าไปแล้วมันทำให้เย็นจนหัวมันชาหรือว่าลมที่มันปะทะอะไรเงี้ยครับแต่ว่าจริงๆผมก็คือเม็ดที่ใส่รุ่นนี้มันเป็นตัว Aero ครับตัวแมนต้ามันก็น่าจะบังลมได้ประมาณนึงนะเออแต่มันก็ยังเย็นหัวมันแบบเย็นจนชาครับปวดอะไรเงี้ยเออนั่นแหละคือปัญหาเลยในการแข่งขันอ่ะไอ้วันที่แข่งอ่ะก็หนาวกว่าเดิมอยู่ประมาณเก้าองศาอะไรแบบเนี้ยเก้าสิบหรือต่ำกว่านั้นหน่อยนึงอะไรเงี้ยครับคือไอ้เพสความเร็วอ่ะถามว่าหนักหนักสำหรับผมไหมมันก็หนักหนักไปเยอะอะแต่ว่าโอเคคือแค่พยายามจะเกาะกลุ่มเฉยๆอะคือเราทำได้แต่ปัญหามันคือแบบอากาศที่มันเย็นเลยก็มันมีแดดบ้างแต่มันแดดมันก็แค่ทำให้อุ่นขึ้นนิดนึงอะไรเงี้ยครับแล้วก็สุดท้ายคือคือใส่ชุดใส่ชุดแข่งเป็นชุดแจ็คเก็ตเพราะว่าแบบมันมันไม่ไหวอ่ะมันต้องใส่อ่ะอ่าอันนี้ก็ลืมลืมบอกไปอ่าทริปนี้เนี่ยที่มากันนะฮะก็มีมีผมใช่ไหมแล้วก็จะมีอ่าพี่อ้ำมีนำนะครับแล้วก็มีอ่าพี่เชษฐ์แล้วก็แจ็คน้องแม็กแล้วก็น้องเทนคือในกลุ่มพวกเราเนี่ยคนที่มีประสบการณ์ก็จะมีอ่าพี่เชษฐ์มีน้องแจ็คแล้วก็มีน้องแม็กคือช่วงหนึ่งอ่ะทีม Amino Vital Summit Niche เนี่ยส่ง ทีมมาแข่งที่จีนนะมาหลายวันเลย มาเป็นเดือนน่ะเพราะมันมีหลายรายการแล้วก็ไล่ตะเวนแข่งไปเนี่ยก็จะมีพี่เชษฐ์มีน้องจัก มีน้องแม็กแล้วก็มีคนอื่นๆแต่ว่าทริปนี้เขาไม่ได้มานะครับคือเขาก็จะชินกับอากาศหนาวๆเออคือผมถามแบบเฮ้ยจักเฮ้ยแม็กแบบแม่งมึงทนได้ไงวะอะไรเงี้ย บอกโอ้ยพี่ตอนผมมาคราวที่แล้วหนาวกว่านี้แบบหนาวแบบเนี้ยแต่เจอฝนน่ะโอ้โหคือเข้าใจเลยแบบคือน้องๆเขาแข็งแรงอยู่แล้วนะครับแบบพิเชษอะไรเงี้ยก็แข็งแรงแต่ว่าการเจออากาศหนาวคือบางคนอาจจะทนได้แล้วผมเนี่ยยากแล้วมันต้องใช้ใช้เวลาปรับตัวแล้วคือมันไม่ได้เจอหนาวแบบนี้มานานมากเราผมก็ไม่ค่อยได้แบบออกต่างประเทศอ่ะอยู่ประเทศไทยมันก็ไม่มีหรอกหนาวขนาดเนี้ยคือจะไปเชียงใหม่เชียงรายไปจังหวัดเหนือหรืออะไรที่หนาวๆปั่นได้คืออยู่ถ้าอยู่ประเทศไทยแบบหนาวๆโอเคสวมแจ็คเก็ตตัวหนึ่ง wind vest กันลมได้พอปั่นนานๆเก้าโมงสิบโมงร้อนแล้ว แต่อันนี้คือบ่ายแล้วมันยังเย็นอยู่เลยอ่ะมันยังหนาวอยู่เลยแข่งแข่งขันไปนะครับคือสิบรอบมาเริ่มหลุดก็ตอนเข้ารอบสุดท้ายนะครับอันนี้คือก็คือแบบความเร็วกลุ่มมันมันตั้งตั้งให้เร็วขึ้นเนี่ยเพื่อที่จะแบบเข้าสปรินต์หน้าเส้นชัยนะครับก็หลุดช่วงนั้นแหละบวกกับแบบเออขาอะไรมันก็เริ่มล้าแล้วพยายามยื้อเต็มที่แล้วสุดท้ายก็หลุดออกมานะครับก็มีกลุ่มที่หลุดออกมาด้วยกันในจังหวะตอนแข่งนะฮะคือตอนแข่งเนี่ยก็ไม่ได้ไม่ได้ติดกล้อง GoPro ไปแข่งด้วยเพราะว่าเออผมแบบพยายามอยากที่จะโฟกัสกับการแข่งเนี่ยเพราะว่ารู้ว่ามันยากแล้วก็อากาศที่มันหนาวคือ พยายามจะมีสมาธิที่สุดอะไรเงี้ยครับเออก็เลยแบบไม่ได้ติดกล้องตอนถ่ายไปด้วยก็ต้องขออภัยด้วยคือโดยรวมทริปที่มาจีนเนี่ยที่ผมรู้สึกว่ามันยากสำหรับผมนะมันก็คืออากาศเนี่ยแหละ มันมันทำให้แบบคือไม่ร้อนเหงื่อไม่ออกก็จริงคือตอนแข่งอะเหงื่อออกนะเหงื่อมันซึมๆเพราะว่าเออมันใช้แรงเยอะอะไรเงี้ย แต่ว่านั่นแหละคืออากาศหนาวที่เป็นลมแล้วมาปะทะตัวเราอะมัน มันก็สร้างอุปสรรคมากพอสมควร จริงๆมันก็มากเลยแหละมันไม่ชินนะครับแล้วก็การหายใจการ แบบมือชาแบบน้ำมูกไหลแบบอะไรแบบนี้แบบทำให้การตั้งสมาธิที่จะแบบว่า concentrate กับการปั่นดูลายดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยู่ในความเร็วสูงมันก็ทำให้ยากขึ้นไปนะครับแต่ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีครับได้มาเจออะไรแบบนี้นะถึงมาที่นี่อาจจะไม่ได้ไปเที่ยวอะไรมากมายนะครับคือเราก็ไม่รู้ด้วยว่า จุดท่องเที่ยวจุดที่เป็นแลนด์มาร์คของเซินเจิ้นอะไรมันอยู่ตรงไหนนะฮะโอเคเดี๋ยวเดินทางกลับนะครับเดี๋ยวเก็บของเตรียมที่จะเดินทางนะก็ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับก็มาเล่าให้ฟังคร่าวๆนะ ไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรเก็บไว้เท่าไหร่ก็จะเป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวไว้ทริปหน้าคราวหน้าการแข่งหน้าหรือจะไปซ้อมอะไรยังไงถ้าถ่ายคลิปไว้ก็ จะมาทำคลิปให้ ทุกคนได้ดูกันนะ ขอบคุณครับเดี๋ยวเดินทางกลับก่อนละ